ตอนเนี้ยน้องๆพนักงานอ่ะเขานั่งทำงานอยู่ข้างบนครับทุกคนแล้วแบบอยากแบบแกล้งน้องๆแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอายทำไมอ่ะ เดี๋ยวเป่าให้
อย่าให้ดูอย่างเดียวไม่ต้องเป่าให้ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีชาวไทยทุกคนนะครับทุกคนวันนี้เราต้องพูดเบาๆเว้ยคือวันนี้เป็นวันแรกครับที่ออฟฟิศของผมเนี่ยน้องๆพนักงานทุกคนเนี่ยมาเริ่มทำงานวันแรกวันนี้คือมาทำงานบริษัทเราอะจะมาทำแบบเฉยๆธรรมดาธรรมดาแบบมานั่งแบบงอกก๊อกก๊อกมันก็ไม่ได้ถูกป่ะบริษัท Ananped ครับทุกคน อนันต์เป็ดสักอย่างอะ Top Creator Channel with more Subscriber Gen in 2020 in Thailand ก็คือแบบเป็นแบบ1ใน 10 ช่องที่ยอดซับเพิ่มขึ้นมากที่สุดในปี 2020
ถือมาตั้งแต่บ้านอะเนาะปรบมือให้เขาหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้รางวัลนี้ไม่ใช่ของผมครับมันคือของทุกคน
ขนลุก
ก็อย่างที่บอกไปครับทุกคนตอนนี้น้องๆพนักงานอ่ะเขานั่งทำงานอยู่ข้างบนครับทุกคนแล้วแบบอยากแบบแกล้งน้องๆแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยน้องๆทุกคนในออฟฟิศเนี่ยเข้าใจว่าผมกับไปออนเนี่ยเป็นแฟนกันไม่ใช่คนออฟฟิศหรอกพวกเองด้วยบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแฟนกันถูกป่ะแล้วถ้าเป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็นไง
บอกไปดิบอกไปดิอ่ะมึงอยากบอกเฮ้ย
ก็ไม่ได้เป็นไง
ไอสัตว์ไม่ได้เป็นครับทุกคนมันคือแบบการแสดงคือพวกเราจบเอกการแสดงมาจากออกฟอร์ดกันพวกเราเนี่ยแบบไอออนหอมแก้มผมผมก็ไม่เขิน ไม่ต้องลองไอสัตว์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเว้ยแล้วเราจะแบบจะแกล้งทีมงานเว้ยทำเหมือนว่าเราเป็นแบบเป็นแฟนกันแล้วก็แบบจู๋จี๋กันต่อหน้าเขาคืออยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบน้องๆทีมงานผมเนี่ยเขาเห็นผมแบบกับไปออนอะจู๋จี๋แบบเดี๋ยวกูนั่งตักมือแล้วก็แบบกินอะไรกันยังอะเธอกินอะไรยังเล่นได้ปะเนี่ย
ก็ทำไปแล้วนี่เยี่ยมเยี่ยม
ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วบริษัทผมเนี่ยเข้างาน 11 โมงผมมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเพื่อมาตั้งกล้องไม่รู้ตอนนี้แบตหมดหรือยังหมดหรือไม่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็นี่ครับทุกคนผมไม่ค่อยอยากอวดหรอกครับเป็นไงครับทุกคนผมได้รางวัลนะครับพี่ได้รางวัลด้วยนะ
โอ้ยดีใจด้วย
พี่ได้รางวัลด้วยนะท็อปนะ
<laughs> ดีใจด้วยพี่ดีใจ
ไอ้เบพี่ได้รางวัลด้วยนะ
โอเคพี่
ทุกคนก็ทำงานไปนะครับเดี๋ยวพี่แบบนั่งดูงานเองนี่ครับทุกคนก็เหมาะกับคนอย่างผมครับเป็นไง
โอ้ยนี่มันได้อะไรวะคนเนี่ย
นั่งปากหน่อยรางวัลเขาเป็นแบบ
นะ
top 10ยูทูบเบอร์เลยนะนี่รางวัลเขา
มึงยังประกอบแก่เลยเนี่ยอย่าเสียงดังนี่น้องๆเขาทำงาน
top อายทำไมอ่ะน้องเขารู้กันอยู่แล้วอายทำไมอ่ะเนาะวันนี้กินอะไรกันดีอะครับ อะไร
หิวทำไมไม่กินมาจากบ้านขอเปลี่ยนขอนั่งบ้าง
เธอ ขี้มั่งนะ
เป็นไรอ่ะแก้มบวม
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ถ่ายไอจีกันดีกว่าเธอ
โอเคเป็นไงหนักจริงหนักจริง
ที่เรานัดกินข้าวกันวันเนี้ยพักก่อนดีกว่าปะน้ำหนักเยอะแล้วพักก่อนดีกว่าเลิกกินข้าวได้แหละเลิกกินข้าวดีกว่า
ทำไม จริงๆก็มีอีกเก้าอี้นะแต่ไม่อยากนั่งอยากนั่งด้วย
คนตั้งใจทำงานนะครับ ดอทเอให้เล่นนะครับอาร์ตครับดอทเอให้เล่นนะครับเปลี่ยนที่กันดีกว่าครับ
ปวดตรงนั้นทำไมอ่ะหนักแล้ว
อ๋อ
อ่ะนั่ง
อุ้ยอะไรนุ่มๆ
พุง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 
เดี๋ยวดูกัน มีอะไรไม่เข้าใจไหมครับ
เข้าใจทุกอย่าง
อ๋อใช่ไหม
พนักงานที่นี่ตั้งใจทำงานมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมคัดมาอย่างนี้คัดสรรมา
โอ้ยอะไรเข้าตาไม่รู้อะดูให้หน่อยดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเป่าให้
ให้ดูอย่างเดียวไม่ต้องเป่าให้ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวตาไม่ใช่จมูกเหม็นมากลม
เดี๋ยวเป่าให้เดี๋ยวเป่าให้เดี๋ยวเป่าให้
โดนไปหนึ่งแผล
เฮ้ยบอกว่าวันหลังไม่ต้องแต่งหน้ามา
อ่ะถอดเสื้อเดี๋ยวซักเสื้อให้เหรอ
น้องอยู่อย่าล้วงเสื้อเข้าไปข้างในดี
ไม่รู้หรอก
อย่าล้วงหลังดิ
น้องๆไม่รู้หรอก
กูรู้ ให้นั่งตักก็ได้ปกติให้นั่งแต่วันพิเศษนะเนี่ย
ลงแรงไว้นิดนึงขอโทษ
พี่ว่าหมูกระทะวันนี้งดดีกว่าเบื่อปะอยากสดชื่นสดชื่นไหม
อยาก
ง่วงไหม
ง่วง
เดี๋ยวทำให้ตื่น
เท่าไหร่
ไม่อยากกินแบบของมันหวานใช่ไหมนี่เบอร์ดี้ พี่พูดกันอีกนี่พี่เพิ่งซื้อนี่มาจากเซเว่นเบอร์ดี้เอ็กซ์เพรสโซ่ less sugar กาแฟแบบน้ำตาลลดลง 30%
หอมเข้มกลมกล่อม
เนี่ยบอกเลยสดชื่นเหมือนกินพี่อะเหมือนวันนั้นอะ
ชัน ของแข็งของแข็ง หอมหอมหอม หอมมาก
ไอออนน้องๆอยู่พี่ขอโทษนะครับน้องๆกูดิไม่ทำงานต่อทำงานต่อทำงานเลยทำงานเลยเฮ้ยน้องกินไม่หมดหรอ
ไม่ให้ไม่ได้
พี่ขอกินไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอกินหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะอร่อยขนาดนั้นเลยหรอ
อร่อย
รู้ป่ะทำไมอร่อยเพราะว่าเบอร์ดี้เอ็กเพรสโซ่
ทำไม
less sugar น้ำตาลลดลง 30% เนี่ยเขาทำมาจากกาแฟคุณภาพผสมกับนมสดแท้ได้กลิ่นหอมลองดมดิ หอมกว่าพี่ก็กาแฟเบอร์ดี้นี่แหละ
ไหนลองหอมพี่หน่อยสิ
เฮ้ย
อยากรู้ว่ามันหอมเหมือนกันไหมไง
มันหอม หอมหอมอันนี้หอมจริง
กลิ่นเหมือนแบบเหมือนกาแฟสดอ่ะ
ก็ทำมาจากกาแฟคุณภาพ
ขอ กระป๋องนี้ของกูของกูของกูกูอยากได้ไปซื้อเอาอยากได้ก็ไปซื้อเอาครับของดีใครเขาแบ่งกัน
ขออึกหนึ่งขออึกหนึ่งขออึกหนึ่ง
นี่อร่อยปะ
ก็พอแล้วพอแล้ว
มึงอะพอแล้วมึงอะพอแล้วหมดไปแล้วกระป๋องนึงพอแล้ว
นอนก็ได้ ไหนดูซิกาแฟ
แย่งเหรอ
ขอชิมหน่อย
แย่งเหรอ
ได้หมดได้หมด ได้หมดถ้าสดจริงครับน้องๆ ตั้งใจทำงานนะครับ
กินดีๆไม่ได้ด้วย
เราต้องกินใกล้ๆกัน
สดปะ
เอาจริงถ้าสดกว่ากูเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนอกจากนี้ไม่มีอะไรสดเท่ากูได้เท่าเบอร์ดี้แล้ว จริงปะ
กูเชื่อ
จริงปะ
เยี่ยม
จริงปะ
หอมยัง
คุณภาพแท้ หนาวปะ
หนาวหนาวหนาว
เห็นบอกว่าหนาวเดี๋ยวแบบ
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
อุ๊ยจากเสื้อสีดำกลายเป็นเสื้อสีขาวเฉยเลยปาฏิหาริย์มากพี่อิ่มแล้วอะพี่ตาสว่างตื่นแล้วอะ
ตื่นแล้ว จะนอนกี่โมงอะเราเนี่ยเป็นไง
เฮ้ยแม่งสดจริงว่ะ
รสชาติแบบให้ feel คล้ายๆแบบความดั้งเดิมอะเหมือนแบบถ้าเราจะกินสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยก็ต้องไปกินแบบเชียงใหม่
ใช่หรอ
ป่ะ คือถ้าจะกินกาแฟก็ต้องแบบเบอร์ดีเว้ย
แล้วถ้าชายเมียงอะ
เชียงใหม่ไง
ชายเลียงอะ
เชียงราย
ชายสี่อะ
มีเกี๊ยว
ชายน้อยเป็นยังไง
เนี่ย เอาได้ ชายน้อยอ่ะโชว์หน่อยดิโชว์น้องๆหน่อย
ให้น้องทำงานอยู่อย่าไปรบกวนน้องๆเขา น้องรบกวนอยู่
อ่ะกินไม่หมดอ่ะให้เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
หมดนี่เดี๋ยวน้องจะไม่ได้นอนนะ น้องจะไม่ได้นอนนะน้องจะแบบไม่ได้นอนนะครับ
คืนนี้ก็ยาวอยู่นะคืนนี้ก็ยาวอยู่นะ
เราถ่ายคลิปมาหมดแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ ชวนเพื่อนออกเถอะ ถ่ายคลิปเราถ่ายคลิปมาหมดแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรเราถ่ายคลิปแล้ว หลับดีกว่า ไปหาอะไรกินเหรอซื้อเผื่อพี่ด้วย ซื้อเผื่อพี่ด้วย ซื้ออีกพี่ด้วย ไม่เป็นไรไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกน้องถามล็อกประตูไม่มี
ไล่โนไปหมดเลยนี่คือการกระทำไล่แขกเหรอ
ไอ้สัตว์น้องงานกูเสร็จไหมนะทุกคนครับผมไม่คิดว่าแบบเขาจะไปจริงนะแล้วถามว่าล็อกประตูไหมครับไอออนเดี๋ยวงานไม่เสร็จอ่ะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวไปแบบอธิบายน้องๆก่อนแล้วกันว่ามันเป็นอะไร
สงสารว่ะ อึดอัดว่ะ
ขอโทษน้องๆก่อนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะสแกนเสร็จก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคือที่เราทำกันเนี่ยการแสดงนะมันคือการแสดงไอออนต้องบอกก่อนเดี๋ยวแม่มึงด่ากู
ทุกอย่างคือการแสดงนะคะทุกคน
ใช่ครับผมมันคือการแสดงซึ่ง
สมจริงมากๆอย่าง
มันคือการแสดงจริงๆคือผมคุยกันแล้วว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำแบบนี้นะผมขออนุญาตออนแล้วไม่ได้แบบมาถึงแบบผมแบบอะไรเลยผมถามว่าเฮ้ยได้สุดถึงขั้นไหนทำอะไรได้มั่งอะไรเงี้ยแบบเพื่อความสมจริงอะไรเงี้ยผมคุยแล้วแล้วก็ไม่ต้องแบบไปคิดไปไกลกันเดี๋ยวไอ้เชี่ยแม่งอันนี้กันแน่เลยว่ะ
ใจเย็นๆนะทุกคน
บอกก่อนนะครับนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับก็เดี๋ยวกูไปอธิบายน้องๆก่อนเดี๋ยวแม่งกลับบ้านกันเดี๋ยวงานกูไม่เสร็จก็
สงสารน้องๆ
Top Creator ครับขอบคุณมากรางวัลนี้อย่างที่บอกไม่ใช่ของผมเป็นของทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากวันนี้ขอบคุณคนดูดิสัตว์
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่อ้าวทำไมยังไม่จบเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการดูช่องเราแล้วก็ชอบพวกเราเนาะก็ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายครับ บอก
เหม็น